five minutes podcast brought to you by Lunio ที่นอนยางพาราภาษานวัตกรรม NASA Feel the float นอนสบายเหมือนไร้แรงโน้มถ่วง พิเศษสำหรับผู้ฟัง Mission to the Moon รับส่วนลดสูงสุด หนึ่งหมื่น บาท พร้อมของแถมมากมาย เมื่อซื้อที่นอนรุ่น Lunio Gen ทรี Pro และรับส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท เพียงกรอกโค้ด Lunio ไฟว์ เมื่อซื้อสินค้าผ่านเว็บไซต์ Lunio ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้เท่านั้น สวัสดีครับ five minutes นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ ก่อนอื่นต้องขายของก่อนนิดนึงนะฮะตอนนี้สปอนเซอร์โดยกันแดดใหม่ของศรีจันทร์นะฮะร้อนๆแบบนี้เนี่ยนะฮะได้กันแดดของศรีจันทร์ไปช่วยแน่นอนเดี๋ยวจะเล่าถึงคุณสมบัติแต่ละตัวให้ฟังแต่ว่าเนื้อหาวันนี้อาจจะยาวสักนิดนึงนะครับเพราะว่าวันนี้เตรียมเนื้อหามาค่อนข้างน่าสนใจนะผมว่านะครับเพราะว่าวันนี้เราจะคุยถึงเรื่องว่าวันที่เด็กกว่านี้เนี่ยตอนที่ประสบการณ์น้อยกว่านี้เนี่ยมีอะไรที่เรารู้สึกว่าฉันไม่น่าทำแบบนั้นเลยนะฮะคือเป็นเรื่องที่ที่เสียดายแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าย้อนเวลากลับไปบอกตัวเองได้อาจจะบอกว่าเออไม่ไม่น่าทำแบบนั้นหรือว่าอย่าทำแบบนั้นเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนเราย้อนเวลาไม่ได้นะครับแต่ว่าเนี่ยคือสาเหตุที่ผมชอบฟังหรืออ่านเรื่องที่มันจะมีประเภทขึ้นหัวว่าคำแนะนำที่คน เอ็กซ์ เอ็กซ์ อยากจะบอกจุดๆๆอะไรแบบนี้นะฮะหรือว่าคำแนะนำที่คนอยากจะบอกตัวเองในอดีตหรือว่าสิ่งที่อยากจะพูดกับตัวเองตอนตอนเด็กกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่อายุเยอะๆแนะนำหนุ่มสาวนะครับหรือคนวัยสามสิบ สี่สิบอยากจะบอกกับตัวเองวัยยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะผมรู้สึกว่ามันเป็นคำแนะนำที่มีค่าเพราะว่ามันได้ถูกผ่านประสบการณ์และกลั่นกรองตกผลึกมาเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ได้ไปฟังวิดีโอของช่องคุณลาน่าเบลคลีย์นะครับชื่อ Nine Pieces of Advice for My Teenager Self นะครับซึ่งก็แปลว่าเก้าคำแนะนำนะฮะ สำหรับตัวฉันในตอนที่เป็นวัยรุ่นประมาณนี้นะครับซึ่งผมก็คิดว่าเออมันมา apply กับ คนอายุได้ตั้งแต่วัยรุ่น teen เลยนะจนถึงวัยยี่สิบ สามสิบนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวจะแชร์ความคิดเห็นส่วนตัวด้วยนะครับเรามาเริ่มกันที่ข้อหนึ่งเลยดีกว่านะครับข้อแรกเนี่ยคือว่าอย่า limit ความเชื่อเกี่ยวกับตัวเอง นะฮะตอนเด็กๆเนี่ยเรามีความฝันของความเป็นไปได้มากมายนะครับแต่พอโตขึ้นมาหน่อยหนึ่งอ่ะพอเริ่มเรียนหนังสือไปสักพักหนึ่งเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันคงทำไม่ได้หรอกเนี่ยนะหรือว่าเฮ้ยอย่างเรานี่จะทำได้เหรอนะครับเราก็เลยไม่กล้าที่จะทำอะไรสักทีทั้งๆที่เราไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วเราทำได้หรือทำไม่ได้นะครับ ผมเชื่อว่าไอ้คำว่า abandon mindset เนี่ยสำคัญนะคือความเชื่อที่ว่าโอกาสในอนาคตมีมากมายรอเราอยู่นะครับแล้วเราก็เป็นอย่างที่ฝันได้นะครับ ออขอให้ลงมือทำนะฮะโดยเริ่มทำจากสิ่งเล็กๆที่เป็นไปได้นั่นเองนะครับเช่นอยากเป็นนักเขียนก็เขียนบล็อกก่อนนะฮะเขียนบทความเขียนอะไรไปเรื่อยๆไม่ไม่ไม่ละทิ้งความฝันนะโดยนักเขียนส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนี้นะฮะคือเริ่มต้นจากก๊อกแก๊กนี่แหละในที่สุดก็ได้เขียนหนังสือเป็นเล่มๆบางคนก็ดังมากๆระดับโลกก็มีนะครับข้อที่สองคือว่าอย่าหยุดเรียนรู้นะฮะหมั่นหาความรู้ให้ตัวเองเสมอนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเราปล่อยเวลาผ่านไปโดยไม่ได้หาความรู้เป็นเดือนเป็นปีเนี่ยมันน่าเสียดายเพราะว่า เอ่อคนที่หาความรู้นิดหน่อยก็ไม่ได้เหนื่อยอะไรมากมายหรอกนะฮะคือสมมุติว่าเราอ่านหนังสือสักวันละครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งเนี้ยนะฮะก็ไม่ได้เหนื่อยแบบถึงคอขาดบาดตายอะไรหรอกเพียงแต่ว่าพอผ่านไปปีนึงแล้วเนี่ยโอ้โหถ้าเกิดเทียบกับคนที่ไม่ได้ทำเนี่ยนะเราได้เรียนรู้อะไรขึ้นมาเยอะมากๆเลยข้อที่สามคือเรื่องของ mentor นะบางทีเนี่ยเรา เรา ไม่ค่อยได้นึกถึงประเด็นนี้เท่าไหร่เรานึกว่าคิดว่าเฮ้ย เราก็มีคนสอนเยอะอยู่แล้วนะมีอาจารย์ในมหาลัยมีพ่อแม่แต่จริงๆเนี่ยบางทีเนี่ยนะครับเราเจอคนที่สอนเราได้หรือว่าให้ประสบการณ์ดีๆกับเราได้นะครับลองไปอยู่ใกล้ๆคนที่เก่งๆนะฮะเราไปฟังในสิ่งที่พวกเขาทำนะบางทีการถ่ายทอดของพวกเขาเนี่ยมีค่ามากๆเลยแล้วบางทีเราก็สามารถปรึกษา ขอคำแนะนำได้ด้วยนะครับว่าเอ้ยเรื่องนี้ควรจะทำอะไรดีคือบางคนเนี่ยเขาเคยผ่านมาแล้วเขาเคยทำในสิ่งที่เรากำลังจะทำแล้วเนี่ยนะฮะ โดยเฉพาะในแง่มุมของเรื่องธุรกิจอะไรพวกนี้นะครับหรือเรื่องของชีวิตก็ตามเนี่ยนะเขาช่วยให้คำแนะนำที่มีคุณค่าได้มากทีเดียวนะครับข้อที่สี่คืออย่าหยุดเล่นกีฬาฮะโอ้นี่สำคัญมากจริงๆนะผมชอบคำแนะนำนี้มากเลยคือคุณมีเด็กๆเล่นกีฬาเยอะอยู่แล้วนะเพราะว่ามันเป็นหนึ่งในวิชาเรียนด้วยนะครับแล้วเราก็คือส่วนใหญ่นะฮะเอ้ผมไม่แน่ใจยุคนี้แต่ว่ายุคผมเนี่ยเราก็เล่นกีฬากันเยอะมากเลยนะฮะเอ่อทีเนี้ย พอเราโตมาบางทีมันลืมเล่นไปนะฮะแล้วก็เราก็เลยปล่อยปละละเลยแต่จริงๆเนี่ยการเล่นกีฬาอย่างต่อเนื่องในในสิ่งที่เราชอบเนี่ยนะครับช่วยให้สุขภาพกายและสุขภาพใจดีมากนะครับข้อที่ห้าคืออย่าหยุดเล่นดนตรีนะครับจริงๆการเล่นดนตรีเนี่ยเป็นการออกกำลังกายสมองเช่นกันนะครับแถมยังทำให้เราเนี่ยนะครับเป็นคนที่มีเสน่ห์มากขึ้นด้วยนะครับแม้จะโตขึ้นมาเนี่ยนะครับชีวิตยุ่งๆแต่ว่าอย่าหยุดเล่นดนตรีนะสำหรับคนที่เคยเล่นมาแล้วส่วนใครที่ไม่เคยเล่นดนตรีเลยนะครับจะเริ่มเรียนรู้วันนี้ก็ยังไม่สายนะครับมีเครื่องดนตรีมากมายที่เล่นไม่ได้ยากที่คิดข้อที่หกคือเลือกคนรอบตัวให้ดีนะครับอันนี้เราน่าจะเคยได้ยินอยู่แล้วว่าเราเป็นค่าเฉลี่ยของห้าคนที่อยู่เราใช้เวลาด้วยมากที่สุดอะไรแบบนี้นะฮะคือจริงๆมันเป็นมันก็เป็นเรื่องจริงอ่ะคือคนเราเนี่ยอยู่เราถูกเชฟนะด้วยสิ่งแวดล้อมมากนะครับเหมือนเหมือนเราเป็นเมล็ดพันธุ์นะฮะคือเราจะโตยังไงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับดินนะมันขึ้นอยู่กับดินถ้าคุณไปปลูกในทรายนะฮะเมล็ดพันธุ์เทพแค่ไหนก็อาจจะไม่โตก็ได้นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าดินเนี่ยมันเอื้ออำนวยเนี่ยนะฮะเมล็ดพันธุ์เนี่ยก็จะโตได้ดีนั่นเองเพราะฉะนั้นเรื่องความเชื่อเรื่องตรรกะเรื่อง mindset เรื่องอะไรพวกนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับคนที่อยู่รอบตัวมากๆนะครับคนที่มี influence หรือว่าอิทธิพลทางลบกับเราเนี่ยนะฮะก็ขอให้เว้นระยะห่างมาบ้างเพราะต่อให้คุณใจแข็งแค่ไหนก็ตามในที่สุดเนี่ยอิทธิพลทางลบมันจะไหลมาสู่คุณได้อย่างแน่นอนนะครับข้อที่เจ็ดคือเป็นตัวของตัวเองนะครับช่วงที่วัยอายุเรายังน้อยเนี่ยเราต้องการการยอมรับจากสังคมแล้วก็เราก็จะแคร์ความรู้สึกของการที่ว่าเฮ้ยจะต้อง fit in นะจะต้องแบบทำแบบนี้เพราะว่าคนอื่นจะได้ชอบฉันอะไรแบบนี้ซึ่งใน process อันนี้เนี่ยนะครับเราจะปกปิดความเป็นตัวตนของเรานะครับใครที่เป็นแบบนี้แล้วฟังอยู่นะฮะอยากจะบอกว่าเป็นตัวเองไปเถอะเพราะว่าเราจะดึงดูดคนที่เหมาะกับเราให้เข้ามาในชีวิตเองนะครับไม่ต้องพยายามเปลี่ยนตัวเองเพื่อใครเพราะว่าทำนานๆมันเหนื่อยนะฮะไม่ได้หมายความว่าคุณจะทำทุกอย่างตามใจนะแต่ว่าอยากจะให้มีหลักการและยึดโยงกับหลักการนั้นกับการใช้ชีวิตของเรานะครับอย่าไปกังวลกับความคิดเห็นของคนอื่นมากเกินไปนะฮะเอาจริงๆแล้วเนี่ยโตขึ้นมาเนี่ยจะรู้ว่าไม่ค่อยมีใครสนใจเราขนาดนั้นหรอกนะฮะเพราะว่าทุกคนเขาก็ยุ่งกับแต่เรื่องตัวเองเท่านั้นแหละนะครับ ข้อที่แปดครับเป็นคำแนะนำที่ดีมากเขียน journal ในยุคดิจิทัลเนี่ยเรารับข้อมูลข่าวสารแทบจะทุกวินาทีนะฮะแล้วก็มีเรื่องราวอะไรวุ่นวายเต็มไปหมดเลยเนี่ยนะฮะ เอ่อทำให้บางทีเนี่ยเราไม่มีเวลาที่จะหยุดคิดแล้วก็อยู่กับตัวเองการเขียน journal เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ทำให้เราได้ตกผลึกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน ช่วยระบายความเครียดนะครับช่วยลดความวิตกกังวลและช่วยทำให้เรารู้ได้ว่าอะไรที่ทำเราทำเราทำแล้วดีอะไรที่เราทำแล้วไม่ดีนะครับ เราอาจจะไม่รู้สักทีเดียวนะครับจนกระทั่งเราเห็น pattern ที่เกิดขึ้นข้อที่เก้าคือใจดีทั้งต่อตัวเองและคนอื่นนะครับเราไม่มีทางรู้เลยว่าแต่ละคนเจออะไรมาบ้างในชีวิตนะครับดังนั้นไม่ว่าจะพบเจอ คนไม่ว่าจะเป็นโลกจริงหรือโลกออนไลน์ก็ตามเนี่ยการใจดีต่อคนอื่นก็คงจะไม่ใช่เรื่องที่เสียหายอะไรนะครับบางทีเราอาจจะเป็นแสงของความหวังสำหรับใครบางคนในวันนั้นเลยก็ได้นะฮะ และนี่คือเก้าข้อของคุณลาน่าเบลกลีนะครับผมอยากเสริมอีกสองข้อที่อยากจะ ย้อนกลับไปบอกตัวเองนะครับอันที่หนึ่งก็คือทานน้ำตาลให้น้อยลงนะครับน้ำตาลเนี่ยส่งผลเสียต่อตัวเรา มากกว่าที่เราคิดเยอะมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพกายนะฮะแต่มันส่งผลเสียต่อสุขภาพใจด้วยนะครับแล้วมันส่งผลเสียต่อวิธีคิดเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเรากับอาหารเนี่ยมากๆเลยนะในช่วงเวลาเด็กที่เราอาจจะไม่ค่อยได้ใส่ใจเรื่องนี้มากนักนะครับทุกวันนี้เรามีการรับรู้เรื่องเกี่ยวกับอาหารเรื่องน้ำตาลเนี่ยเยอะมากขึ้นกว่าสมัยก่อนเยอะมากเนี่ยทำให้เราเข้าใจประเด็นนี้มากขึ้นนะครับอันที่สองคือทากันแดดอ่านะพออายุมากขึ้นเนี่ยเห็นว่าผิวคนที่ทากันแดดมาตลอดกับคนที่ไม่ได้ทาเนี่ยต่างกันมากจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากดูแลสุขภาพผิวให้ดีเนี่ยสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยคือกันแดดนั่นเองนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่าคุณจะทำอะไรก็ตามที่ดูแลผิวเนี่ยนะครับจะทาครีมบำรุงจะเข้าคลินิกคลินิกเนี่ยอย่าลืมว่ากันแดดเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมากเพราะอันนี้ต้องทำทุกวันนะครับผมขอแนะนำศรีจันทร์เลยนะครับนี่เลยนะผมก็ใช้เองทุกวันอยู่นะครับทุกวันนี้นะครับเป็นกันแดดรุ่น Sunlution นะฮะจากศรีจันทร์นะครับ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่บวกนะครับเป็นกันแดดที่มีส่วนผสมของสกินแคร์มีประสิทธิภาพการป้องกันแดดบล็อกทุกรังสีนะครับพร้อมฟื้นฟูผิวและดูแลตามสภาพผิวของแต่ละคนมีสามสูตรนะครับอันแรกเป็น anti acne นะฮะนี่เป็นตัวขายดีมากๆของเราเลยนะฮะเหมาะสำหรับคนหน้ามันเป็นสิวง่ายนะครับตัวนี้จะมี salicylic acid นะครับช่วยจัดการสาเหตุของการเกิดสิวนะครับส่วนสูตรสีชมพูนะฮะนี่อันนี้นะครับส่วนสีชมพูนี่เป็น whitening เหมาะสำหรับคนที่อยากจะให้ผิวเนี่ย สว่างใสมากขึ้นนะครับแล้วก็คนที่รู้สึกว่าเอออยากให้ผิวเรียบเนียนมากขึ้นเพราะมีวิตามิน บี สาม และวิตามิน ซี ช่วยปรับผิวให้กระจ่างใสนั่นเองนะครับและสูตรสีแดงครับ anti aging สำหรับคนที่มีปัญหาที่เรื่องริ้วรอยเรื่องอะไรแบบนี้นะฮะผิวดูไม่กระชับนะครับอันนี้มี double peptide ช่วยบำรุงให้ริ้วรอยดูจางลงนะครับทุกสูตรเป็น ultra protection ในการป้องกัน ยู วี เอ ยู วี บี blue light นะครับและ ป้องกันผิวจากมลภาวะที่สำคัญคือเนื้อเบาไม่เหนอะหนะสามารถทาได้เยอะๆนะครับกันแดดต้องทาเยอะนะบางทีเราทาน้อยเกินไปมันก็ไม่ค่อย effective เท่าไหร่แล้วสามารถเติมได้ถ้าเกิดรู้สึกอยากเติมระหว่างวันนะครับซึมง่ายแล้วก็ช่วยเบลอรูขุมขนด้วยนะครับมีความเป็นแบบ primer เบาๆนะฮะเรามีสามขนาดนะครับเป็นแบบซองนะครับแล้วก็ สิบห้ามิลลิลิตร นะครับเอ่อหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับแล้วก็ สี่สิบมิลลิลิตร ไซส์นี้นะครับสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะฮะสามารถสั่งซื้อได้วันนี้ที่Watsons EVEANDBOY Beautrium Boots และร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศนะครับหรือว่าช่องทางออนไลน์ที่ หนึ่งเก้ เก้าสี่แปด beauty ดอท คอม หรือว่า convy ดอท คอม ก็ได้นะครับ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตาม five minutes พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ five minutes podcast presented by Lunio ที่นอนยางพาราผสานนวัตกรรม NASA Feel the float นอนสบายเหมือนไร้แรงโน้มถ่วง พิเศษสำหรับผู้ฟัง Mission to the Moon รับส่วนลดสูงสุด หนึ่งหมื่น บาท พร้อมของแถมมากมาย เมื่อซื้อที่นอนรุ่น Lunio Gen ทรี Pro และรับส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท เพียงกรอกโค้ด Lunio ไฟว์ เมื่อซื้อสินค้าผ่านเว็บไซต์ Lunio ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้เท่านั้น